เอาละครับคุณผู้ชมอยู่ผม MRBUK นะครับ เราก็มาต่อกันที่ใน Guardian tales นะครับ ใน ด่านที่1นะครับ เหมือนว่าโซฮีต้องมาส่งลาวี่กับฟาวี่กลับบ้าน ถ้ามันง่ายแบบนั้นก็ดีอยู่ ถ้ามันง่ายแบบนั้นก็ดีอยู่ กดอัดยังวะ โอเค
เท่านี้ก็พอแล้วล่ะ เจ้าเองก็กลับไปพักผ่อนเถอะ
เดี๋ยวดิ
เอ๊ะ
คือว่าข้ากะว่าจะไปตรวจสอบที่ประตูหน้าดูว่ามากี่ทางมันโผล่ออกมาหรือเปล่านั่นนะ
ดีเลย งั้นพวกเราไปประตูหน้าด้วยกันไหม
มากี่ไทม์คืออะไรวะ รู้ว่าไปเคยวิ่งเข้าประตูเวทมนต์แล้วนี่หว่า ยัง โอ้พองี้ประตูหลายๆประตูถึงยังใช้การไม่ได้ มันมีเรื่องที่ต้องวกมาอยู่แล้วนี่หว่า อยู่ที่เจอกันครั้งนั้นนี่หว่า จุดเริ่มต้นของการเดินทางในเวิลด์3สำหรับ ลาวี่ฟาวี่และโซฮีที่ไปที่เหมือนจะเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
จำได้ไหม ข้ากับพี่ทำลายหินนี้ด้วยกันไงล่ะ
โอ้นั่นมันโคตรเท่เลยแล้วนะ
นี่คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ เรามาถ่ายรูปด้วยกันไหมล่ะ ถ่ายกันตรงนี้ไง
อ๋อ รูปอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ รูปเป็นที่ระลึกที่ขับไล่วิญญาณได้ไงล่ะ
เอาไว้เป็นที่ระลึกอย่างนั้นเหรอเป็นความคิดที่ดีไม่เลวเลย
ภาพนี้เหมาะกับเป็นภาพโปรไฟล์มากเลยนะ
และนักเรียนรุ่นหลังจะได้เห็นรูปภาพนี้ ให้ชื่อภาพว่าโซฮีนักวิจัยผู้ยิ่งใหญ่และผู้ช่วยของเธอ
มันมีทางออกทางอื่นที่ง่ายกว่านี้นะ ออกไปยังไงที่ไม่ดันหินวะเนี่ย ถึงแล้วนี่
สถานที่นี่มัน
ภาพกำลังชัดเจนนี่ว่านึกถึงเรื่องเก่าๆ
ใช่แล้ว คือที่ที่เราเจอกันครั้งแรกไงล่ะ
แล้วก็เป็นที่ที่ข้าเจอมากี่ไทม์ด้วยแล้วนะ
ใช่ใช่ เจ้าถือมันน่ะแล้วก็หายวับไปเลย ตอนนั้นคิดว่าจะตายแล้วซะอีกนะ ถ้างั้นก็คงต้องถ่ายตรงนี้อีกรูปแล้วนะ ต่อไปเปิดออกมาดูก็คงจะเป็นความทรงจำดีๆอย่างนั้นสินะ
บทมันลาแปลกๆเว้ย มันต้องมีเรื่องไม่โอเคไม่เกิดแน่ๆเลยว่ะ
ที่นี่
โซฮีทำอะไรอยู่น่ะมันนี่เร็วเข้า
มาแล้วมาแล้ว
ดีละข้าน่ะจะเก็บมันไว้เอง จะเก็บไว้ให้ดีเลยล่ะจนกว่าพวกเราจะกลับมา แล้วพวกเราจะกลับมาใหม่นะ
รีบไปเถอะข้าน่ะยุ่งมากนะต้องรับรางวัลอันพบาจากโรงเรียนรับคำขอบคุณจากอาจารย์และนักเรียนทุกคนอีกอ่ะ ไหนจะต้องนอนกินไอศกรีมบนเตียงอีก เตรียมจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ข้าอยู่งั้นเหรอ
ผี โซฮี เมื่อกี้น่ะเห็นไหม พวกวิญญาณปรากฏตัวอีกแล้ว
ใช่ข้าเพิ่งเจอเมื่อกี้นี่เอง
แม้ว่าข้าจะไม่ควรพูดแบบนี้ก็ตาม รู้สึกมีลางสังหรณ์ไม่ดีแปลกๆ
ลองโทรไปหาอันพบาดูสิ
ไม่มีการตอบรับอีกแล้วเหรอ
ต้องเกิดอะไรขึ้น กับอันพาบาแน่ๆเลยอะ
รีบไปชั้นสองกันเถอะ
ไม่บาดเจ็บแต่ก็อยู่ในสภาพอ่อนแรงมากนี่มันเหมือนกับ
ใช่อาการเดียวกับคนที่ถูกวิญญาณโจมตีไม่มีผิด ข้าต้องกลับไปตรวจสอบให้แน่ใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหลังจากนั้นบ้าง
ให้ตายสิ ที่ไหนวะเนี่ย ชั้น2เหรอ ที่มี A ถึง D หรือเปล่าวะ คงต้องไปชั้นอ๋อไม่จบจริงๆด้วยแฮะ ชั้น2อ๋อแม่งว้ามาชั้น2เลยว่าแล้วแต่ละแมปแม่งเชื่อมกัน กูควรจะรู้สิ กูเคยมาที่นี่ก่อนนะ
อันพบา นี่มันเกิดเรื่องส้นตีนอะไรขึ้นกันแน่
ก็ไม่ได้มีอะไรยากนี่นา ทุกคนเป็นเครื่องบูชาในการคืนชีพข้า
อะไรนะ
ข้าไม่รู้จะขอบคุณพวกท่านยังไงดีเลยล่ะ ที่คอยส่งพวกเด็กๆที่ซ่อนตัวอยู่มาให้ข้า ฮะ ถ้างั้นทุกคนก็เป็นเพราะพวกเราอย่างนั้นเหรอ จะพวกเด็กที่พยายามจะขัดขวางการฟื้นฟูกำลังของข้า กลับกลายเป็นคนที่กำจัดเฟรมเมลให้ข้า ฮะ เฟรมเมลงั้นเหรอ คงจะโดนพลังของคริสตัลครอบงำเข้านั่นแหละเลยกลายเป็นคนชั่วไปซะได้นะ ข้าเตรียมเหรียญตาไว้สำหรับพวกเจ้าทุกคนเพื่อเป็นการขอบคุณ
เฮ้ยเรื่องนั้นช่างแม่งเหอะ
ไม่ต้องอายไปหรอกนะ เพราะข้านะไม่รับคำปฏิเสธหรอกนะข้าจะติดเหรียญให้เจ้าเองตรงหัวใจของพวกเจ้านั่นแหละ
เอาบา สู้ยังไงวะสู้ยังไงอะ ตีภาพเหรอ ตีภาพสินะโอเคตีภาพ ฟาวี่ฮิวอยู่แต่ฮิวบางมากอะไรวะอะไรวะอะไรวะเสียงที่อะไรเนี่ย ไหวอยู่ไหวอยู่ ฮะฮะฮะ โอ้มึงจู้ได้ด้วยเหรอ
ไม่นะจะจบแบบนี้ไม่ได้
รีบๆหายไปเถอะอีสันขวาน
ไม่ มันยังไม่จบแค่นี้ อย่างน้อยกูก็จะไม่ยอมมึงรอดไปแม้แต่คนเดียว อะไรกันน่ะ ไม่ได้ถูกจัดการไปแล้วเหรอเนี่ย
แย่ละอันฟาบาระเบิดพลังมานาแล้ว
จากนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ถ้าถูกกลืนเข้าไปแบบนี้ล่ะก็รับรองไม่เหลือซากแน่ๆเลย
แล้วพวกเราไม่มีทางรับมืออย่างนั้นเหรอ
ถ้าใช้พลังมานาที่มหาศาลมากพอก็จะสะท้อนมันกลับไปได้แล้วนะ แต่ตอนนี้ก็คงจะยากอะ
จบกันแค่นี้นะพวกมึงก็ต้องลงนรกไปกับกูด้วย
ฟาก
ท่านพี่ ยาโซฮีมิสเตอร์บัคนี่เป็นทางที่เราเลือกแล้ว อย่าเสียใจไปเลยนะ
เฮ้ย พวกเจ้าว่าไงนะ
ยา คำสาบานแห่งการเสียสละ
คำสาบานแห่งการเสียสละ
เชี่ย
โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะสะท้อนมันกลับไปได้ ราวีข้าคงต้องถอนคำพูดที่เคยว่าเจ้าราวีเยี่ยมมากเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ฟราวี เฮ้ยเฮ้ย ราวี
เชี่ยแม่งแซดว่ะ ว่าแล้วอันฟาบาแม่ง เหมือนที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยอ่ะ ที่ข้ายังมีชีวิตอยู่เพราะการเสียสละของพวก นั้นงั้นเหรอบางที ข้าอาจจะผิดไปก็ได้ ใครอ่ะ ฮะเฟเมลเหรอ ถ้าไม่ได้พวกเจ้าพวกเราทุกคนคงไม่ปลอดภัย น่าดูละลื่นมากเลยนะพวกมึงอ่ะ แย่แล้วข้าเป็นหนี้บุญคุณพวกเจ้า จนได้ ไม่มีการตอบรับดูเหมือนว่าจะเป็นแค่รูปปั้น ขอบใจมากนะ ข้าเองก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเอริน่าจัง โรงเรียนปิดงั้นเหรอ ข้อสอบที่ขโมยมาปรับประโยชน์ไปเลยอ่ะ มึงสินะ ขอบใจนะ มีคนต้องเสียสละชีวิตเยอะเกินไปโรงเรียนจะปิด ในภาคเรียนนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจป่าวะ ข้าอยู่ที่นี่ ที่ที่อันตรายแบบนี้ไม่ได้แล้วข้าจะออกจากที่นี่ ท่านอันพาบาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังงั้นเหรอ ไม่มีทาง ไม่มีก็เฮียแล้วกูสู้กับมันอยู่ พวกเจ้าคือฮีโร่ ฮีโร่ตัวจริง สองคนกลายเป็นหินไปแล้วต่างหากแล้ว เราต้องเรียกพวกเขาว่ารูปปั้นแห่งการเสียสละให้สมกับ ความกล้าหาญของพวกเขา ยอมแพ้ซะ ไม่ว่าจะใช้เวทมนต์หรือยาชนิดไหนก็ไม่มีประโยชน์ ข้ามักจินตนาการว่ามีเรื่องแปลกๆสยองเกิดขึ้นในโรงเรียนนี้เสมอ แต่ข้าไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ ครั้งนี้ข้าทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
พวกมึงพูดอะไรกันออกมา มันต้องมีทางแน่นอนน่ะ
ยอมแพ้ซะ ไม่ว่าใช้เวทมนต์หรือยาชนิดไหนก็ไม่มีประโยชน์ เราต้องเรียกพวกเขารูปปั้นแห่งการเสียสละให้สมกับความกล้าหาญของพวกเขา ตอนนี้ที่ไล่อ่านเลยนะครั้งนี้ข้ากระทำอะไรไม่ได้อีกแล้วเหรอเนี่ย ย้อนกลับเหรอ โลกที่กลับกันโลกกระจก
ลองก่อนสิวะ เอ้ย
ร้องไห้แล้วอ่ะ
เจ้าตกลงแล้วว่าจะช่วยข้า ข้ายังเฝ้าสังเกตกอริลลาไม่เสร็จเลยนะ ข้าค้นคว้าในห้องเอกสารมากมายของโรงเรียนน่ะ แต่ก็ไม่เจอเล่มไหนเลยที่บอกว่าวิธีการเยียวยารักษาเดมอนที่กลายเป็นหินให้กลับมาเป็นแบบเดิมได้น่ะ ตอนนี้ข้าไม่ต้องการห้องวิจัยอีกแล้ว สิ่งที่ข้าต้องการก็คือคำตอบต่างหากล่ะ ใจลอยมองอะไรอยู่ล่ะ ถ้าที่นี่ไม่มี เราก็ต้องไปหาคำตอบที่อื่น เอาล่ะ รีบออกเดินทางกันเถอะ
ファビ、ラビ、必ず治してやるから。
ฟาวี่ราวี่เราต้องช่วยเจ้าให้ได้ ปลดล็อกระดับความยากฝันร้ายแล้ว ปลดล็อกทะเลทรายแห่งความบ้าคลั่งแล้ว เนื้อเรื่องรอง ถนนแคนเทอร์เบอรี่ กาลครั้งหนึ่งใน เบอร์รี่วูด นิทานพื้นบ้าน เข้าไม่ได้สัก ถนนแคนเทอร์เบอรี่ อันนี้อาจจะต้อง เข้าปะเพื่อ ดาบของแม่นางอาจจะต้องเข้านะ แต่ เหนือสิ่งอื่นใด โอสามจบแบบนี้จริงดิ เควสยังไม่เสร็จเลยยังเสร็จไม่ครบเลย stage หลัก 15/18 เลยนะเนี่ย stage รอง มีส่วนดาวอย่างเล็กหนึ่งหนังสือหายไป5เล่ม ชั้น2ไงล่ะ แล้วก็มีชั้น เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเดี๋ยว part นี้ผมขอจบไปก่อนนะกันนะครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะ world ที่กูชอบ รู้สึกชอบมากๆนะครับตอนนี้รู้สึกเหมือนโดนยีหัวใจ ทำไมฟาวี่กับลาวี่ต้องเป็นหินด้วยวะ มันต้องมีวิธีดิ ที่ทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะ เอาล่ะไม่รู้แล้วนะใครจะคิดยังไงว่ายังไงแต่จนกว่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ จนกว่าที่ว่า จนกว่าที่จะรู้ว่า คืนร่างปกติให้กับลาวี่กับฟาวี่ได้ไหม ผมจะยังไม่เอา ฟาวี่เข้าทีมนะครับ เพราะว่าถือว่าเขายังเป็นหินอยู่ตรงนั้นอยู่นะฮะ กูเบียวโอเคนะ เอาละสำหรับ part นี้คงประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย